โอเคค่ะ ally คะพูดถึงบรรยากาศงานวันนี้หน่อยเป็นไงบ้าง
สวัสดีค่ะ ได้เลยค่ะ ก็หนูดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ได้มางานเขาดาวของพารากอนค่ะ ก็จริงๆแล้วมีถึงสามวันเลยหนูก็ตื่นเต้นมากเพราะว่าแบบมันเจ๋งมากๆที่มีถึงสามวันเพราะเหมือนได้แบบค่อยๆเขาดาวไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เอ่อรู้สึกดีใจมากๆที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของการเขาดาวของทุกคน เพราะว่าเหมือนเป็นปีที่สองแล้วมั้งคะที่หนูมีงานเขาดาวก็เลยแบบหวังว่าจะมีอีกเรื่อยๆค่ะ
พูดถึงช่วงเขาดาวน์หน่อยค่ะ
ได้เลยค่ะ
เราแบบตารางงานเราแน่นแค่ไหน
ก็มีเรื่อยๆเลยค่ะ ซึ่งหนูดีใจมากๆ คือจริงๆ หนูเป็นคนชอบทำงานแบบช่วงปลายปี เพราะมันเหมือนได้เจอทุกคนแล้วแบบได้เอ่อได้เจอแฟนคลับด้วย ซึ่งทำให้หนูแบบกระชุ่มกระชวยหัวใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยแบบ enjoy มากๆ ในช่วงการทำงานเอ่อท้ายปีค่ะ
ก็ถือว่าแบบเป็นการ enjoy สิ้นปีกันเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วอยากให้ ally recap ปี สองพันยี่สิบสาม หน่อยว่าสำหรับเราอ่ะมัน Amazing ขนาดไหน
ใช่โอ้โหจริงๆ ปี สองพันยี่สิบสาม หนูทำหลายอย่างมากเลยค่ะเอ่อออกเพลงไป สอง เพลง มีเพลง Passcode รู้แค่คนเดียวกับ Zigzag นะคะ ที่เพิ่งปล่อยไปเลย ก็จริงๆ แล้วรู้สึกว่าตัวเองโตขึ้นมากๆ เลยค่ะ เพราะว่าปีที่แล้วหนูยังแบบไม่ค่อยชินกับการ perform on stage เท่าไหร่ แต่ว่าปีนี้หนูรู้สึกว่าแบบเออหนูกล้าพูดกล้าเล่นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่าเอ่อปีนี้ได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วก็เอ่อได้ไปอเมริกาด้วยค่ะ ได้ไป perform ที่อเมริกามากับพี่ๆ โฟร์ Mix ด้วย ก็เป็น step to แบบเอ่อ international market มากขึ้นค่ะ ซึ่งปีหน้าก็มีแผนอีกก็ฝากทุกคนคอยติดตามด้วยนะคะ
แล้วอยากให้พูดถึงความประทับใจในปีนี้หน่อยอาจจะแบบว่า อาจจะเป็นเรื่องงานก็ได้เกี่ยวกับคุณพ่อคุณแม่หรือว่าเราเองก็ได้
ได้ ได้เลย ก็จริงๆ แล้วปีนี้ความประทับใจหนึ่งคือหนูสามารถซื้อรถให้ตัวเองได้ค่ะคันแรกใช่หนูไปสอบใบขับขี่มาตอนต้นปีค่ะ แล้วก็ปีนี้หนูรู้สึกว่าแบบ เออได้ได้คุยกับคุณพ่อคุณแม่แบบเราสนิทกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สนิทกับคุณพ่อคุณแม่มาก แล้วก็ได้แบบดูแลเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ได้ใช้เวลากับตัวเองด้วย แล้วก็กับเพื่อนๆค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าปีนี้แบบไม่ regret อะไรเลย แล้วก็ได้ทำอะไรที่ตัวเองอยากทำเยอะมากๆเลยค่ะ
รถคันแรกนี่คือเป็นรถคันแรกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะรถคันแรกค่ะ
ถือว่าเป็นของของชิ้นใหญ่ที่สุดตอนนี้
ใหญ่ใช่ค่ะใหญ่ที่สุดเลยค่ะ ซึ่งหนูอ่ะเลิกขับรถไปแล้ว <laughs> คือหนูกลัวเพราะว่าแบบ หนูแบบรู้สึกว่าถ้าในเมื่อเรายังไม่พร้อมหนูยังไม่อยากออกไปบ่อยขนาดนั้น ก็เลยจะขับแค่แบบไปซื้อก๋วยเตี๋ยวแล้วก็กลับบ้านขับไปซื้ออะไรคือเหมือนให้ได้ลองขับอะค่ะ แต่ว่าหนูยังไม่มั่นใจถึงขั้นแบบจะขับพาคุณพ่อคุณแม่ไปไหน เพราะเราก็รู้สึกว่าแบบเราต้องดูแลทุกคนที่อยู่ในรถของเราอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะความ ค่อยไปเนาะ
ใช่ค่อยเป็นค่อยไปดีกว่า
แล้วเขาดาวมีมี plan เขาดาวที่ไหนบ้างคะ
เออหนูคิดว่าน่าจะเขาน์ดาวน์ที่บ้านค่ะปีนี้ <laughs> หลายๆทุกๆปีเลยแหละหนูเขาน์ดาวน์ที่บ้านเพราะหนูรู้สึกว่าแบบห้าสี่สามสองแล้วหนูก็จะแบบอยากอยู่กับม้าอยากอยู่กับแม่อยากอยู่กับแบบในห้องนอนตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลยคิดว่าอาจจะไม่ได้ไปไหนแต่ว่าอาจจะต้องดูอีกทีว่าได้ไปเที่ยวปีใหม่ไหมค่ะ
แสดงว่าทั้งคู่ความสำคัญกับช่วงปีใหม่ในการอยู่กับครอบครัวอย่างนี้เนาะ
ใช่ค่ะจริงๆช่วงนี้หนูแบบจะเน้นอยู่กับครอบครัวเลยค่ะแล้วก็ช่วงคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะไปทานข้าวกับที่บ้าน
อยากจะให้ ally spoil แฟนๆแบบว่าปีหน้าจะได้
<laughs>
ผลงานอะไร
อ๋อได้เลยค่ะก็ เอ่อมันว้าวมากๆนะคะหนูเองก็ว้าวเหมือนกันตอนที่รู้สิ่งนี้ หนูกำลังพูดถึงอะไรอยู่ก็ไม่รู้ <laughs> คือ อ่าคอนคอนเสิร์ตเหรอคะหนูก็ไม่รู้เหมือนกันหนูขอออกเพลงก่อนนะคะ <laughs> ตอนนี้หนูมีห้าเพลงคอนเสิร์ตอาจจะจบเร็วเกินไปนิดนึงแต่ว่าเอ่อหวังว่าจะได้มีแบบ fan meet หรือคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะหวังว่าขอขอออกเพลงก่อนแล้วก็เอ่ออาจจะได้ไปต่างประเทศมากขึ้นทุกคนอาจจะได้ไปเจอหนูที่ airport มากขึ้นค่ะแล้วก็มีโปรเจกต์ว้าวๆเยอะเลยค่ะก็อยากให้ทุกคนฝากติดตามหนูด้วยนะคะ
สุดท้ายแล้วอยากให้ ally อวยพรปีใหม่ให้กับแฟนๆ
ได้เลยค่ะก็ขอให้ปี สองพันยี่สิบสี่ ของทุกคนเป็นปีที่มีความสุขมากๆนะคะสุขภาพแข็งแรงแล้วก็เอ่อเจอแต่สิ่งดีๆนะคะเจอแต่คนดีๆที่น่ารักในชีวิตเรานะคะแล้วก็ฝากติดตามผลงานของ ally ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ